สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ ตอนนี้สาวน้ำยืนแวะมารับข่ากับพี่น้องนะคะ ผู้ที่เพิ่นขุดข่าตาแดง นี่กับแม่ผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีค่ะแม่คะ สวัสดีค่ะ ค่ะ บ่เป็นหยังแม่ บ่เป็นหยัง นี่แม่ผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนแก้ง พี่น้องทางเดชอุดม กะมีเพิ่นเอาข่ามาฝากไว้ กะมีพี่น้องในหมู่บ้าน เพิ่นขุดข่าตาแดง ข่าตาแดง ข่าแก่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ ข่าแก่ ข่าตาแดง ขุด โอ้ย บ่เห็นพู้น อันอยู่ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง บ่เห็น <laughs> มันอยู่อันนั้นโพด เอาใหม่ จ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ่ได้ติดไมค์ให้ จ้ะ
คนขุดข่าด้วยเหรอ
จากเป็นคนแพ็คข่าเบิ่งหั้น บัดตานี้เลยมาทางโนนแก้ง เป็นคนขนข่า ข่าตาแดง ข่าแก่นะคะพี่น้อง ข่าแก่นี่ก็ต้องเกินขวบปีขึ้นไป แต่นี่เพิ่นว่า 2 ปีละมั้งพี่น้องคะ คือขุดขึ้นมา ขุดข่าขึ้นมา ตัดฮาก ล้างน้ำ ใส่ถุง ถุงใสแบบนี้นะคะ ถุงเจาะรู ถุงละ 10 กิโลค่ะ หม่องนี้สาวน้ำยืนกะมาซอยรับกับพี่น้อง ไปส่งโรงงานพริกแกงนะคะ โรงงานพริกแกงเพิ่นกะให้โควตามาพี่น้อง หลายคนโทรมาอยากขาย หลายหม่องก็ต้องต่อคิวกันเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า <laughs> ถ้าสาวน้ำยืนจะส่งสัปดาห์ละเทื่อแค่นั้น ถ้าแม่นนัดนี่ นัดบ้านโนนแก้ง นัดบ้านโนนแก้งนี่ นัดแม่สมบูรณ์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ ถ้านัดแม่สมบูรณ์ นัดแม่ผู้ใหญ่บ้าน นัดพี่น้องทางโนนแก้ง เฮาก็จะเอาโซนทางนี้นะคะ คือค่าน้ำมันรถมันแพงกันนะพี่น้อง <laughs> เฮาต้องเอาเป็นโซนเป็นโซนไป ทางอื่นทางไกลก็ต้องถ่าคิว ก็จะสลับให้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่สัปดาห์หน้าก็จะเว้นให้เพิ่น ก็จะให้ทางอื่นเอามาส่งหั้นนะคะ ในสัปดาห์หน้า ก็จะมีการเว้นให้กัน ปันกันขุดคือว่านั่นล่ะเนาะ ผู้ใดก็อยากขายพร้อมกัน ผู้นั้นก็อยากขาย ผู้นี้ก็อยากขาย สาวน้ำยืนโควตาก็บ่หลาย ถ้าเพิ่นบอกว่า เอามาเลย แบบ <laughs> เอามาเลย สัปดาห์ละ 100 ตันจังซี้ก็สิมีแฮงค่ะ <laughs> แต่มันเป็นไปบ่ได้ <laughs> เบิดหลายก็ตัน ตัน 2 ตัน พี่น้องค่ะ ต่อสัปดาห์
มีทางอื่นได้อยู่บ่ล่ะ โรงงานทางอื่นก็อยู่
เออ เนาะ โรงงานพริกแกงทั้งอื่นเด้อค่ะเด้อสาวน้ำยืนบ่ฮู้ว่าอยู่ไสแหน่แถวใกล้ๆนี่มีอยู่บ่น้อค่ะโซนอีสานนี่
ร่วมจากชาวบ้านไปให้แต่ละ
อุดรขอนแก่น
เขาเจ้าขึ้นนะ
โคราชจังซี่ยโสธร
อ้าวถ่ายรูปส่งให้เขาเจ้า ว่าอะเคยเฮ็ดอยู่บ่คะนี่วะบ่เคย
บ่มีแน่บ่พี่น้องเอ้ยโรงงาน
เห็นในรูปนั่นล่ะที่ส่งไปให้เออ
จ้า
ขนาดเห็นในรูปยังเฮ็ดได้งามกว่านี้
เฮ็ดได้งามค่ะเฮ็ดได้งามพี่น้องนี่เด้อเฮ็ดงามๆจังซี่โลด ตัดหากออก ล้างน้ำใส่ถุง
ก็ถ่ายรูปตอนอันที่มาอัน
จ้า
เอาที่แรกเลยน่ะนะพยาพันธ์กำลังใส่กระบะเหยียบ
จ้า เอ
ส่งไปให้
อจ้า ก็ถ้ามันเป็นข่าเก่าหลายที่เพิ่นสับหน่อไปแล้วหม้องใดมันเป็นดำๆจังซี่ก็คือเฮาก็เฉือนออกนำอะนะพี่น้อง ผู้เฮ็ดข่าส่งโรงงาน เฮ็ดได้งามโรงงานเพิ่นก็บ่ติ อยากให้แต่เพิ่นขึ้นราคาให้นี่ล่ะ <laughs> อยากให้แต่เพิ่นขึ้นราคาให้นี่ล่ะแม่
ขอสาวน้ำยืนขึ้นราคาให้ได้เด้อค่ะ
จ้าแม่
แม่แห้งไปเหมาเพิ่นบ่ รู้อยู่ดอกมัน
โอ้ยอย่าว่าจังซั่นติล่ะบ่ลุบบ่ลุบบ่ลุบอยู่นำกัน อยู่นำกันบ่มีลุบบ่มีลุบจ้า ลงก็ลงตามลงขึ้นก็ขึ้นตามขึ้นแม่บ่ยาก ข่าหลายแม่ช่วงนี้หลายอีหลี หลายผู้ใดก็อยากเอาออก มันแก่แล้ว จ้ะ
พอฝนตกมามันแผ่แล้วมันขยายมันเต็มไม่เต็มที่ฮะ
ค่ะ ข่าเหลืองเด้บัดตานี้ ข่าเหลืองก็เป็นปัญหาตอนนี้ข่าเหลืองราคาบ่ค่อยสู้ดีปานใดสาวน้ำยืนหาตลาดข่าเหลืองพี่น้อง ผู้ใดรับซื้อข่าเหลืองบอกแหน่เด้อค่ะเด้อเบิ่งหันกันทะลักทักมา4ไร่แม่
นี่จะบ่มาถาม
อยากขายข่าเหลือง
บอก
4ไร่ว่าซั่น <laughs>
โคราชโคราชเด็
ผู้ใดอยากได้ข่าเหลืองเด้อค่ะเด้อแบบว่ามีที่ส่งข่าเหลืองติดต่อสาวน้ำยืนเนี่ยค่ะพี่น้องเฮาอยากขายหลายอำนาจก็2ไร่3ไร่โทรมา
เดี๋ยวแม่ไปก่อกันเด้อจ้า
จ้ะไปเฮาสิยับไปอีกหม่องนึงพี่น้องจุดนึงคือเอาหลายหม่องเอาหลายจุดจ้ะ จ้ะ บ่ทันแล้วก็มีพี่น้องคะนี่ พ่อเพิ่นกำลังล้างอยู่นะคะ <laughs> โอ้เนาะ บรรยากาศสดๆแดดร้อนๆไปเฮ็ดก็ไปเฮ็ดตากแดดพ่อเอ้ย กำลังล้างข่าตาแดงพี่น้อง มาอีกหม่องนึงนะคะหม่องนี้เป็นบ้านแม่สมบูรณ์บัดนี้ จักเจ้าวูนี่เพิ่นเอามาร่วมกันไว้แบบนี้ ก็นี่แหละค่ะพี่น้องคะพ่อได้ ซอยพี่น้องเฮาเนาะผู้ที่อยากขายข่าแก่
อยู่หันเธอเก็บบ่ลูก
อยากฮื้อออกแล้วเด้ว่าซั่นเนาะแม่เนาะมันเฒ่าแล้วแม่นบ่อยากปลูกใหม่ <laughs> อยากฮื้อออกอยากปลูกใหม่ ก็เฮ็ดเป็นข่าแก่ส่งโรงงานพี่น้องค่ะ สาวน้ำยืนมาถ่ายคลิปมาเห็น พี่น้องถามไปก็หาช่องทางของการขายให้ ก็ขึ้นลงตามเพิ่นบอกเด้อค่ะเด้อราคา หลายคนว่าเอามื้อนั้นคือจังว่าราคาเท่านั้นมื้อนี้คือจังว่าราคาเท่านี้ ก็ขึ้นลงบ่เกินบาทนึงดอกพี่น้อง ขึ้นเทื่อละบาทลงเทื่อละบาทเท่านั้นละนะคะ ตามสถานการณ์ค่ะโรงงานเพิ่นบอกราคามาเฮากะขึ้นลงให้พี่น้องตามที่ซื้อได้นะคะพี่น้อง เอาไปส่งกัน ได้หลายเติบรอบนี้โอ้ยพุ่นน่ะ ใหญ่คนมา ตากแดด <laughs> มาขนข่าตากแดดฮ้อนๆ พอดีถุงเบิดถุงบ่พอพี่น้อง ก็เลยพึ่งเอาถุงมาให้แม่เพิ่น กะ กอกไปนำขนไปนำ ตั้งไปนำแบบนี้ล่ะเนาะ ถ้าถุงอยู่ก่อนหน้านี้ก็อาจสิแล้วแล้วเนาะพ่อเนาะจ้าบ่เป็นหยังค่ะ เลี้ยงหลานไปนำขุดข่าขายไปพร้อมพี่น้องโอ้ยจะเป็นคัก คักหลายบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะหลานสาว
จ้าอัน อยู่บ้านเขาติดโควิด
แน่เอาอีกแล้ว
บ่แม่นบ้านนั่นน่ะไกลๆครูเพิ่นก็เลยป้องกันไว้น่ะนะให้อื่น
อ๋อ จ้ะ อันโควิดนี่ก็บ่ทันเซาอยู่เนาะ <laughs> ยังพากันติดยังพากันหยุดเรียนสนั่นอยู่นี่ จ้ะ
เพราะว่าเป็นอัน อนุบาล
ค่ะ
แต่ว่านักเรียนใหญ่ก็บ่ได้หยุดดอก
นี่แหละค่ะพี่น้องคะกับบรรยากาศสดๆมารับมาเอาไปส่งให้พี่น้อง
ข้างในเหลือหลายอยู่บ่
บริการพี่น้อง
หลายอยู่ 3-40
มื้อนี้พี่น้องเฮาเฮ็ดหลาย หลายอยู่หลายอยู่จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวนี้รับเต็ม
โอ้ยสาธุในถอขาดทุนมานี่หลายเที่ยวละค่าน้ำมันกินเบิดแม่เอ้ย <laughs> อ้าวพี่น้องคะผู้ใดที่สอบถามสาวน้ำยืนเด้อ ว่ายังส่งข่าให้โรงงานพริกแกงบ่ก็ส่งอยู่แล้วก็ ถ้าหากว่ามีท่านใดอยากได้ข่าแก่แบบนี้อาจจะเป็นโรงงานพริกแกงโรงงานทางจังหวัดอื่นที่สนใจหรือท่านใดที่สนใจ อยากจะซื้อซอยแบบที่สาวน้ำยืนเอาไปส่งแบบนี้ก็ติดต่อได้นะคะ สาวน้ำยืนก็จะเอาจากพี่น้องเฮาไปส่งให้ ตอนนี้ก็ส่งแค่อยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะจังหวัดอื่นๆมีโรงงานพริกแกงบ่นอ <laughs> ติดต่อมาได้เด้อค่ะเด้อถ้าสนใจข่าแก่ 0875955924 0875955924 ทั้งซื้อและขายคือว่าเนาะ ทั้งซื้อและขาย ข่าแก่ก็ซื้อ ต้นพันธุ์ข่าก็ขายนะคะ ข่าหลากหลายสายพันธุ์ที่ซื้อกัน ตอนนี้ถ้าเป็นข่าแก่นี่ก็จะซื้อข่าหยวกกับข่าตาแดงเด้อพี่น้องเด้อ ข่าแก่สาวน้ำยืนซื้อข่าหยวกกับข่าตาแดง กำลังหาช่องทางอยู่ค่ะ ส่วนผู้มีข่าเหลืองเป็นข่าแก่ สาวน้ำยืนยังหาหม่องส่งบ่ทันได้นะคะ จักสิซอยจั่งใด ผู้ลางคนโทรมา 4 ไร่ 5 ไร่ เพิ่นปลูกข่าเหลืองไว้ แก่เบิดแล้วว่าซั่น ผู้ลางคนก็โทรมาอยากขายข่าเหลืองข่าแก่ ก็อยากซอยอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ กำลังหาช่องทางอยู่ ถ้าหาได้จั่งใดก็จะส่งข่าวนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ทักทายที่สื่อสารกันมา พี่น้องติดตามอยู่ไสจังหวัดใด มีกิจกรรมหยังพิเศษพิเศษ อยากให้ไปออนซอนนำ พี่น้องสามารถบอกไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ อยากสอบถามข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ฝากข้อความใต้คลิปได้เลยค่ะ มารับเป็นจุดเป็นจุดไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่อีกจุดหนึ่ง <laughs> พี่น้องพอได้ขายเนาะค่ะเนาะ ถืกแพงก็ซื้อไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะ ซื้อซอยกันไป ข่าแก่แล้วเด้ว่าซั่นอยากเอาออก มีหลายคนเด้บอกว่าเดี๋ยวให้แล้วนาก่อนเพิ่นว่าสิขุดให้ว่าซั่น <laughs> หว่านข้าวแล้วกันเด้อนะ เดี๋ยวสิขุดให้ดำนาแล้วก่อนว่าซั่น เอา แล้วแต่ว่าพี่น้องค่ะ ค่ะ ก็จะซื้อไปเรื่อยๆนี่ล่ะนะคะ ราคาขึ้นลงตามที่เพิ่นแจ้งมาค่ะ ขึ้นก็ขึ้นให้ ลงก็ลงให้ คือว่า กับพี่น้องพอได้ขายไป หม่องละ 10 ละ 20 ถุงก็ได้หลายเองพี่น้อง มื้อนี้เป็นตาขนบ่เบิดคักนะคะ <laughs> เป็นตาขนบ่เบิดคัก เป็นตาได้ออกปิกอัพใหม่อยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ <laughs> ออกตอนเดียวมีส่งเล้งอะเนาะแม่เนาะ มันจั่งสิขนได้หลาย จั่งใดแล้ว บ่คิดว่าสิกลายมาเป็นแม่ค้ารับซื้อข่าค่ะ <laughs> โอ้ยนะ พอได้มายามพี่น้องตั๊วล่ะ พอได้มายามพี่น้อง มาเบิ่งเพิ่นแพ็คข่า ขุดข่ามาให้ กำลังสั่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ อีกจุดหนึ่ง หม่องนี้กำลังสั่ง ปลูกไว้หลายบ่คะนี่
หลายอยู่
ค่ะ แต่สัปดาห์หน้านี่จะพักไปเอาทางอื่นก่อนเด้อ เว้นก่อน <laughs> เดี๋ยวสิโทรมาแจ้งแม่สมบูรณ์ดอก เผื่อเพิ่นผู้ใดจะขาย หลายจุดพี่น้องหลายจุดมื้อนี้ พอดีถุงเบิด ลืมเอาถุงลงไว้ให้ ก็เลยต้องรอเพิ่นกรอกถุงสั่งกิโล สั่งถุงละ10 กิโลค่ะ รอเอาเบิดหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> รอเอาเบิดหมู่บ้าน อยู่หันอีก นี่ก็อีกจุดหนึ่ง10 กว่าถุงพี่น้องค่ะ พอได้ขายกันไปตัวละดีกว่าบ่มีหม่องขายคือว่า <laughs> มารับไปส่งโรงงานให้พี่น้องนะคะ หมู่บ้านใดพร้อมใจกันแบบนี้อยากขุดขายพร้อมกัน สาวน้ำยืนก็จะไปรับให้เด้อค่ะเด้อ จังใดก็จังติดต่อมา ขอบคุณทุกท่านนะคะ ผู้ที่สอบถามเข้ามา อยากสอบถามหยังเพิ่มเติมใต้คลิปเลยค่ะ พิมพ์เป็นข้อความไว้นะคะ หรือว่าติดต่อกับสาวน้ำยืนโดยตรงกับ 0875955924 0875955924 นะคะ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามคลิปวิดีโอดีๆค่ะ กับอีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ